ท่านต่อไปคุณขจรครับเชิญครับ เชิญเลยครับ คุณขจรไม่ต้องลืมตานะฟังผมพูดไปนะ ตอนนี้วิตกะมันเกิด นี่เห็นไหมพอได้ยินเสียงผมพูดปุ๊บเนี่ยจิตมันมีอาการกระเพื่อมนิดนึงนะแค่สังเกตเห็นนะไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกคือพอจิตมันได้รับกระทบเนี่ยมันต้องกระเพื่อมเป็นธรรมดามันต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองเป็นธรรมดาแต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยวิตกะมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะเพียงแต่ว่าความคิดในหัวมันก็จะยังอยู่ของมันเรื่อยๆนะนี้ประเด็นคือพอเราสามารถรู้สึกได้ว่า เนี่ยเราอาศัยท่านั่งคอตั้งหลังตรงนะเป็นที่เกิดของวิตกะนะถึงแม้ว่าความคิดมันจะยัง เหมือนกับคลุ้งๆอยู่ในหัวแต่เราก็จะเริ่มสามารถแยกออกว่ากายก็ส่วนหนึ่งนะลมหายใจวิตกะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยวิตกะเกิดเต็มเนี่ยอย่างเงี้ยนะวิตกะเกิดนะแล้วเราสามารถเห็นได้ว่าใจของเรามีความสงบพร้อมที่จะรู้สึกถึงกายที่มันนั่งรู้สึกถึงลมหายใจที่มันเข้าที่มันออกรู้สึกถึงนะความคิดที่มันยังยุกยิกอยู่ในหัวและเห็นว่าต่างคนมันต่างอยู่นะ กายก็ส่วนหนึ่งลมหายใจก็ส่วนหนึ่งความคิดยุกยิกก็ส่วนหนึ่ง เนี่ยอย่างนี้แหละนะคุณขจรคุยกันครับ เห็นตามที่ผมว่าไหมลองเปิดไมค์นะ
โอ้เห็นตามที่อาจารย์บอกไว้เลยครับว่ามันมีความคิดที่มันยุกยิกก็
เชิญครับ
เห็นเป็นอีกอันหนึ่งครับที่มันยุกยิกเข้ามา
เมื่อกี้พอผมเริ่มพูดเนี่ยเห็นไหมใจมันกระเพื่อม
โอ้ใช่
ใจมันกระเพื่อมมันมีปฏิกิริยานะเห็นไหมมันไอ้วิตกะมันจะเป๋ไปนะเนี่ยแค่เห็นอย่างนี้ไม่ไปตัดสินว่าถูกหรือผิดดีหรือไม่ดีแต่เห็นถึงความจริงที่มันเกิดขึ้นนะเท่านี้เรียกว่าเห็นภาวะแล้ว โอเคนะมีคำถามไหม
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับก็จะพยายามฝึกให้ต่อเนื่องครับ
ทำต่อไปนะเนี่ยอย่างเนี้ยมาถูกทางแล้วนะเมื่อกี้ตอนวิตกะเกิดเต็มเนี่ยที่ผมบอกว่าวิตกะเกิดเต็มคุณรู้สึกใช่ไหมว่ามันสงบนะใจมันเงียบ
โอ้
แล้วเสร็จแล้วความคิดยุกยิกมันก็ตามมาเนี่ยแค่เราเห็นว่าพอมันเงียบไปแล้วมันเกิดความยุกยิกขึ้นมาในหัวอีกเราแค่เห็นว่ามันเป็นส่วนเกินของวิตกะ ในที่สุดเราจะแยกได้แล้วไอ้ความแยกเนี่ยมันจะเป็นความแยกที่มีสมาธิมีความตื่นรู้นะแล้วก็มีความรู้แจ้งแบบพุทธมากขึ้นเรื่อยๆว่ากายนี้ใจนี้มันเป็นแค่รูปนามแยกจากกันเป็นต่างหากนะโอเคเข้าใจนะ โอเคครับอนุโมทนาครับ